สวัสดีครับ เดี๋ยวบทนี้นะครับจะมาสอนการติดตั้งเราเตอร์ใน GNS3 VM นะครับหรือติดตั้ง Cisco IOS นั่นเอง ก่อนอื่นนะครับ เราต้องมี IOS ก่อนนะครับ ทุกคนต้องหาตัวนี้มาก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับ กับตัวนี้ หามาก่อน ตรงนี้ต้องซื้อนะครับ ต้องซื้อจากเว็บ Cisco นะครับ หรือไป search Google เอานะครับผมเริ่มเลยนะครับ ก็ เข้ามาที่ตรงเราเตอร์นะครับ จะตรงนี้ก็ได้ หรือจะตรงนี้ก็ได้นะครับ นะ ก็ให้กด new template นะครับ new template เริ่มต้น new template เราเลือก installation from GNS server นะครับ ก็กด next นะครับ เลือก router ตอนนี้มันจะ search แล้วนะครับ เลือก router นะครับ เลือกเป็น Cisco IOSV ตัวนี้นะครับเลือกนี้นะครับ ย้ำนะครับเลือกเป็น Cisco IOSV นะครับ ก็กด install ไป ขั้นต่อไปจะเป็นว่า install appliance on the GNS3 VM เห็นไหมครับ ย้ำนะครับต้องเป็นหน้านี้นะ กด next นะครับ ตรงนี้ก็ดูนะครับ อันนี้มันจะ detect เองอยู่แล้ว ของผมจะเป็น 64 บิตนะ กด next ไปด้วยกันเลยนะครับ เดี๋ยวมันจะ search เอง โอเค เจอแล้ว นะครับ เจอนะครับ ผมเจอตัวนี้ ทีนี้ถ้าใครไอตรง startup config ถ้าใครไม่มีนะครับ ถ้าใครขึ้นว่า fail นะ ให้กดดาวน์โหลดตรงนี้ กดดาวน์โหลด นะครับ กดดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บ มันจะไปโผล่ที่เว็บดาวน์โหลดสักอันหนึ่งแล้วก็ดาวน์โหลดมานะครับ ถ้าใครไม่มีนะครับ ไปกดดาวน์โหลด นะครับ ขั้นตอนนี้ผมข้ามไปกันนะ ทุกคนก็กดไปดาวน์โหลดปกตินะครับ อันนี้ผมข้ามไปนะครับ เราก็มากด refresh กด refresh นะครับ คือง่ายๆคือต้องมี IOS แล้วก็จะมีตัว startup config นะครับ พอเสร็จแล้วกด next กด yes ไปเลยนะครับ กด yes ไปเลย นะครับ ถ้าถูกต้องจะเป็นเขียวๆด้านบนนะ โอเค กด finish นะครับ install นะครับ โอเคสำเร็จนะครับ ผมมีเราเตอร์มาแล้วสำเร็จนะครับ ตัวนี้เราสามารถเปลี่ยนชื่อได้ ไป config template ผมเปลี่ยนชื่อกัน ลบทิ้งไป กดโอเค นะครับ ผมขอ add ต่อเลยนะครับ ขอ add ตัว Switch ละกัน Switch นะครับ Import ไฟล์เหมือนเดิม GNS3 เหมือนเดิม กด next เหมือนเดิม นะครับ แต่ตัวนี้ก็เป็น Switch นะครับ Cisco IOS V QEMU ตัวนี้นะครับเมื่อเป็น Cisco IOS V L2 นะครับ กด install เหมือนกัน กด next นะครับ กด next เหมือนกันครับ เจอนะครับ เจอ เหมือนเดิมก็ครับ โอเค ใครจะกดดาวน์โหลดเหมือนเดิมก็ได้ แล้วก็กด next เหมือนเดิม กด yes โอเค finish โอเคนะครับ เจอนะครับ ผมได้ตัวนี้มานะครับ โอเค เดี๋ยวขอแก้นิดนึงนะครับ แก้ชื่อนิดนึง โอเคครับ เราจะมาดูว่า work จริงหรือเปล่า เอาเราเตอร์นะ ตัวหนึ่งนะครับ มาต่อ แล้วก็เอา Switch มาต่อนะครับ ลากสายนะครับ เดี๋ยวเปิด Start นะครับ คลิกขวา Start ขึ้นมา แล้วกด Console ดูนะครับ อันนี้เราเตอร์นะครับเราเตอร์ เนื่องจากว่าตรงนี้ใช้แรมและ CPU เยอะนะครับ โอเค อันนี้บูตอยู่ ตรงนี้ใช้เวลาพอสมควรนะครับ ก็ย้ำอีกทีนะครับ แรมต้องเยอะ CPU นะครับ ยิ่งดีนะครับ ยิ่งเยอะยิ่งดี ของผมอันนี้รู้สึก Core i4 นะครับ จะช้าตอนบูตนิดนึงนะครับอันนี้เพราะงั้นต้องจัดสรรแรม CPU ดีๆนะครับ โอเคครับบูตสำเร็จนะครับ ทุกคนก็เล่นมานะครับ config terminal อะไรก็ว่าไปนะครับ เปลี่ยน host name นะครับ Jodoi router มันมีเตือนเรื่องแรมนิดนึงนะครับ โอเค ผมเสร็จละทีนี้เครื่องผมแรมน้อยเดี๋ยวผมขอ stop ตัวนี้นิดนึงนะครับเดี๋ยวเปิดสวิตช์ให้ดูต่อสวิตช์นะครับ switch start นะครับ สวิตช์นี่ถ้าเป็น ไม่ใช้ GNS VM นะครับจะค่อนข้าง config ยากพอใช้ตัวนี้จะง่ายเลยนะครับ ถ้าใครดูวิดีโอตัวเก่าๆนี่ติดตั้งตัวนี้ยากมากพอเป็นตัวนี้ง่ายเลยนะครับ สตาร์ทปุ๊บเห็นไหมครับบูตแป๊บเดียวได้เลย นะครับบูตขึ้นนะครับ ก็เดี๋ยวตอนบูตขึ้นมามันจะเป็นโชว์คำว่าสวิตช์นะครับ ตรงนี้เราสามารถทำแลบได้ทั้งแลบสวิตช์ Cisco แลบเราเตอร์ Cisco นะครับ ก็ไม่ต้องใช้ของจริงละ แต่สำหรับคนที่ไม่เคยใช้ของจริงควรหัดใช้ของจริงก่อนนะครับ เราก็มาใช้ตัวนี้ก็จะเข้าใจง่ายขึ้น จะบูตช้าเหมือนของจริงนะครับ อันนี้เราใช้ IOS ของจริงเลยนะ แต่ว่า IOS พวกนี้มันเป็น base มาจากตัว Linux นะครับ ก็แนะนำซื้อนะครับ อย่างระหว่างนี้ผม ก๊อปชื่อ 2 อันนี้ให้ก่อน ที่ต้องไปหามานะครับ หามาก่อน ไป search ใน Google ว่าต้องซื้อจาก Cisco นะครับ Cisco นะ ตัวนี้ใช้ตัวนี้ นะครับ ไปหามานะครับ ตัวนี้ต้องหาพวกนี้ต้องหาเองนะ หาเองนะครับ ไป search หาเองนะครับ โอเคบูตเสร็จยัง นะครับอันนี้มันบูตช้าเหมือนของจริง นะครับ อันนี้เป็นพอร์ต Gigabit ด้วยนะครับ สังเกตนะครับเดี๋ยวผมโชว์พอร์ตนิดนึง interface นะครับ เป็น Gigabit นะครับ ทันสมัยนะครับ ทันสมัยมากพอร์ต Gigabit นะครับ พอร์ต Gigabit นะครับ โอเค พอบูตเสร็จผมโชว์พอร์ตให้ดู เหมือนของจริงทุกอย่างนะของจริงทุกอย่าง แต่เป็น Gigabit นะครับ เน้นว่าเครื่องต้องแรงนิดนึงนะ ทุกอย่างที่ใช้เป็นพวก VMware Virtualize นะครับ มันจะใช้ CPU Memory ของเครื่องจริงๆนะครับ อันนี้โน้ตบุ๊กผมนี่ถือว่าเครื่องเก่านะครับ ก็อาจจะช้านิดนึง demo ให้ดูเฉยๆนะครับ นะครับสำเร็จนะครับ enable นะครับ เป็นสวิตช์นะครับ show IP interface brief ให้ดูนะครับนะใช้ได้นะครับ show VLAN brief นะครับผม config ให้ดูให้กันนะ config terminal interface gigabit 0/0นะครับ encapsulation ขอโทษทีครับ switch port trunk encapsulation ก็จะไม่ให้ดูนะครับ มี ISL มี .1Q เอา .1Q switch port mode trunk นะครับ show interface trunk ให้ดูว่า trunk up นะครับ เห็นไหมครับ เหมือนสวิตช์จริงเลยนะครับ โอเคนะครับ วันนี้สอนการติดตั้งนะครับ ทั้งเราเตอร์สวิตช์ใน GNS VM นะครับ GNS 3 VM นะครับ เรียบร้อยนะครับ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวพบกันในวิดีโอต่อไปนะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ